กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในผมโยก Pha และท่านกำลังรับชมอยู่ในช่อง Tomorrow คุณอาจจะสงสัยว่า อยู่ๆช่องนี้มันมาเกม Line Ranger ได้ไง ผมต้องบอกว่า Line Ranger นั้นเป็นเกมที่ผมเคยเล่น ซึ่ง ก็ไม่ได้เล่นนานละ ผมกลับมาเล่นอ่ะ มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะ การอัปเดตตรงนี้ ใช่ ผมเริ่มเล่นตอนแซมรันชิ่ง พี่แซมรันชิ่งที่เขาปิดช่องอะ หรือเปล่า ไม่รู้ตอนนี้เขาลงคลิปแล้วเหมือนกันไม่ค่อยรู้ แซมรันชิ่งรู้จักวะ เออ ตอนนั้นอ่ะผมเล่นแล้วมันมีอะไรนะ ตอนที่มัน co-op กับ อะไรนะจำไม่ได้แล้ว อย่าง ตอนนั้นมันเป็นคล้ายๆกับอะไรนะ สามก๊กอะคล้ายๆประมาณนั้น ที่มันมีไอ้ตัวลอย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 ดำๆอ่ะ เฮ้ยพีจีแล้ว3ดาว โดนัท1ดาว ข้ามเฮีย ไม่อ่านในเรื่องขี้เกียจฮะ รีบไปเช็คเลย มันจะคอยเพิ่มพลังให้ มันจะคอยเพิ่มพลังให้ ว้าว เกมอะไรวะเนี่ย ไปเลยบาวนาคา เฮ้ย บอก บาววอลนะกู ก็ไอ้แกะไอ้แกะโกง แกะโกง โกงฮา ตีบ้าไป เฮ้ยลอยวะเนี่ย วืบเวล9พูดด้วยพี 50% แล้วก็บาวต่อ แล้วก็ เซตต่อ อยากดูต้องช้า บ้าเลย เพลงอย่างเก่าอะนะ ไปเบา ต่อยขาพังเลยปับ ขอเดียวโดน เพราะชนะหมดแล้ว เราเก่ง เอสเกีย เวล11เฮ้ยได้แล้ว3ดาวไหม3อันครบแล้วภารกิจ ผู้บัตรการย้ายธาตุ โอเค สำเร็จ เจสสิก้า ทำ quest ผสม Ranger 1ครั้ง ก็เอาเจสสิก้าลงกับเจสสิก้าดิ มาแล้วมาแล้ว นี่ยังเก่งอ่ะ ต่อไปก็เอาเลียวนะ เคลียร์ stage หลักกี่รอบนะ เคลียร์ stage หลัก3รอบก็คือถึงบอสละ เฮ้ย ตีอะไรกัน หินวัสดุอัปเกรด ขั้นสูงสุด เออะไรเกีย กอฟินิก แว่นฟินิก ฟินิก โอ้โห ไหนดูสิ อะไรใส่ให้เราดี ป้องกันกายป้องกันเวทพลังเวทป้องกันพลังชีวิต พลังชีวิต โอเค เอา เนี่ย ผมเอาใส่ให้นี่ก่อน โอเค ตอนนี้ผมมีตัวหลักที่ออกไปก็คือ3ตัว มี3ตัวนี้ครับสุดยอด ใส่ละ ต่อไปก็อัปเกรด ปึ้ง อัปเกรด สุดยอดจริง เกรด แล้วก็อัปเกรดเบา ใช่ ไปเลย เบา ปึ้ง ฟึบ วิ่งลงไปแล้วปึ้งเรียบร้อย เต็มยังโอเค ตอนนี้คือผมมีไอ้นี่แล้ว แต่ได้นี่มาแล้วไม่ใช่หรอวะ เอ๊ะ อีกไม่กี่ stage ก็ต้องได้ฮีโร่ ซึ่งโล่มันเก่ง ไปเอานักฆ่าไปจัดการมัน ปึ้งปึ้งนี่ใช้ skill เฮ้ยไอ้บ้านี่ แต่ว่าไม่เก่ง ไม่ใช่ ทำไมเป็น ส่วนตัวเฟลไม่อยากระยับแสงแล้วนะ เบา เบานำหน้าไป แก่ แก่ แล้วแก่ เด็ก สุดยอด ตอนนี้คือตัว ไม่ได้เลย ส่งเตะ ต้องโจมตี ไป ไปฟื้นถือปึ้งปึ้งเรียบร้อย ฟื้นถือปึ้งปึ้ง เท่มากเลยอ่ะ ชนะแล้ว เกมนี้มันขึ้นง่ายขนาดนี้เหรอเนี่ย ศาสตราจารย์กลับมาแล้วครับอ๋อ ฮะมูลเป็นผู้หญิงเหรอมันพูดขา ก่อนเฮ้ยบ้านะ ย่น ตัวไม่เป็นตี้ พลังเวทอะตัวนี้ตัวอะไรวะมูลที่มันใช้เวทวะ อ๋อแก่เหรอ แก่ใช้เวทเหรอ เฮ้ยบ้าน่ะ บนกาดอ่ะ อุ้ยโอ้โดนแล้วก็รับเลย เตะ แล้วก็ของปลดล็อกผนึก ผนึกธาตุเหรอ คืออะไรวะ เฮ้ยเบา เบาปิกนิก รับตัวทอง โกงเหรอวะ มีสกิลแบบ บาร์บีคิวใส่ได้ปะ โหคนไต่ คนไต่ไม่ไต่กับเบาปกติ เหลือ110ตัวเอ้ยโหผมกดไม่น่าทัน ว่ากดมันจะขึ้นได้แต่ละอันแม่งน่าชิบหายเลย ใส่กล่องสวมใส่ให้เบา ค้อน โยงมันกัน ใส่ไป เฮ้ยเรียบร้อย เบาเก่งแล้ว ไป เอามา ป้างเรียบร้อยเลื่อยไทเทเนียม มีในแถบลายจัดดัดจัดจัดโคตรเท่ อัปเกรดกี่รอบ ไม่บอกกูด้วย ไม่อัปเกรดรอบเดียวโอเค เฮ้ย หน้ากากแห่งความเศร้า รวบรวมป่าลึกลับโอเคเอา เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่ โอ้โห นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย เอาได้มีข้างบนอีก โอเค ก็ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ไปละ